อืม
ขอแสดงความยินดีกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมที่
ค่ะ
เมื่อคืนนี้เจอเซอร์ไพรส์หนัก
โอ
หนักสุด้จริงๆ
สุดยอด
แทบยืนบ่ไหว แทบเดินไม่ไหว
แมน
แทบสุดเมื่อคืนนี้
เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละ
มีคนคอมเมนต์มาสิว่าสาวกุก
ว่าจังได
มีคนคอมเมนต์บอกว่าแม่เกิดมาอายุ 80 ปี แม่เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ มีคนเดียวที่เห็นได้แบบนี้อ่ะถ้าจะมาพูดถึงว่ามาลัยเงินล้าน
แมน ถูก
ทั่วไปที่ว่าศิลปินบ่ว่าสิเป็นเออลิเกเอยดาราดังๆ นักร้องดังๆ หรือว่าหมอลำในวันเกิดเอยในวันแบบปิดฤดูกาลเปิดฤดูกาลเขาเห็นได้ทั่วไปที่จะได้มาลัยพวงใหญ่ใช่ไหม
ใช่ ใช
เพราะว่าอย่างการปิดฤดูกาลนี่เพิ่นเมื่อยมาเปิดฤดูกาลแล้วเด็ก
่ แมน
ครึ่งปีเนี่ยหา6-7 เดือนเนี่ยทั้งฤดูกาลเนี่ยเขาเหนื่อยมามากแล้ว
ใช่
แล้วแฟนคลับแฟนเพลงก็จะรวมตัวกันทำมาลัยมอบให้เป็นของขวัญให้กับศิลปินแต่ละคนในวันปิดฤดูกาลหรือว่ามาลัยวันเกิด
ใช่ค่ะ แมนค่ะ
มาลัยวันเกิดก็จะเป็นมาลัยวันสำคัญที่เขาก็จะมอบให้เป็นวันเกิดเป็นของขวัญวันเกิด
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนเดียวนะครับผมในวงการตอนนี้ที่ได้มาลัยทุกเดือน
ที่ได้ ทุกเดือน
เราเคยพูดใช่ไหมเดือนที่แล้วจำได้ไหม
ทุกเดือนใช่ ใช่
เฮาร่วมแคร์มาไล่เดือนกุมภาพันธ์พี่น้องจำได้บอกว่าคลิปสาวกูกับบ่าวโจอาร์ตเนี่ย
แมน
เกิดมาเพิ่งเคยเห็น 80 ปี100 ปีก็เพิ่งเคยเห็นว่า
แมน
คนเอียงจะได้มาไล่เดือนละเป็น
อืม
7 หลัก
แมนหลายอีหลีหลักล้านขึ้นพู้นล่ะพี่น้อง
อ่ะ สาวกุกคือจังเข้าเว้าเดือนที่แล้วเนาะมีวันที่
เออ เพราะ
9 ตรงกับวันครบรอบวันปล่อยเพลงของน้องได้พวงมาลัยกี่แสน
ใช่ ใช่
แล้วก็วันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักก็ได้มาลัยไปอีกกี่แสน
วันแห่งความรักอีกแมน
แล้ววันอื่นๆอีกมีแต่พวงใหญ่ๆใหญ่ทุกมือ
แมนคือปังมากในเดือนกุมภาแล้วเดือนมีนาก็แบบว่าปังทุกวันนะ
อืม อืม ปังทุกวัน
อ่า ทะลุเกือบแสนทุกวันทุกวันแล้วก็มีแบบวันพิเศษอย่างเงี้ยก็มีมากมายแล้วมีมาวันนี้อีกป๊าด
แต่ถ้าว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งนะสาวกุกอย่างน้อยๆนี่ก็มาไล่มือนึงนี่ต้องได้หมื่น
หมื่นขึ้นอยู่แล้วหมื่นอัพอยู่แล้วแหละเพราะว่า
แต่ว่ามือนี่มือว่านนี่พิเศษอีหยัง วันอีหยัง
นั่นแหละ
เป็นมาลัยจากไลฟ์สดในช่องของพ่อกานชัยก็ได้มาม่อบเซอร์ไพรส์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซึ่งเมื่อคืนนี้วันที่
เออ ไลฟ์สด ใช
19 มีนาคมมีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยเฮาสองคนก็ได้โพอยู่ในหันพี่น้องบ่ได้ว่าอยู่หน้าเวทีเด้
ไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วย ค่ะ ค่ะโอ้ย
ซื้อบัตรกลุ่มปิดเพราะว่าเราอยากดูโมเมนต์สุดพิเศษที่อุ๋งอิ๋งโดน่เซอร์ไพรส์หน้าเวทีว่าอยากหูว่าอีหลาสิหูซึกจังใดเฮ็ดหน้าจังใด
ใช่ ใช แมน
มาไล่แหมพี่น้อง10คนโอบ
ป๊า ดดีใจเนาะ
ได้ยิ นเพิ่นว่าความยาวเกือบ3 เมตร
แมน
ว่า3 เมตรมันทอของบ้านเฮาพุ่นเด้
ห่วยยาวพุ่นเนี่ย ยาวแห้ง
อีหลี
หลายคนนะ
ขอชื่นชมอย่างหนึ่งขอชื่นชมคนเย็บมาลัย
ชื่นชมคนทำแมนค่ะพี่น้อง
ปราณีตมาก อลังการแล้วมันซ้อนๆกันอยู่ไหม
กว่าจะทำเสร็จด้วยได้หลายคน
สาวกุกเจ้าว่าทำไมมันบ่ได้มาซ้อนกันอยู่เนี่ยมันคือสิพุ่นนะพ่วงซัมบานอีหลี
อืม แมนอันนี้ซ้อนกัน
เนี่ยเห็นไหม
แมน
ซ้อนกันสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นเนี่ย
ซ้อนทับใช่ก็คือแบบ
ถ้าเอามาแบะใส่อีหลีเนาะคือ
เออ
สิพ่วงบักใหญ่แหละป๊า
ป๊าดอีหลี
ดสี่คนถือหนึ่งสองสามสี่
ก็คือ พวกนี้นั่นคำแม่นว่าแยกให้นั่นคือได้ทั้งวงเอาถ้าแยกให้ศิลปินแต่ละคนน่ะมันใหญ่อีหลีพี่น้องใหญ่แฮงเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็น
อืม แมนแมน อืม อีหลี
แล้วแฟนคลับในช่องเฮาในเพจเฮาก็มาคอมเมนต์เฮาเด้เกิดมาแม่ก็เพิ่งเคยเห็นอีหลี
อืม แมนครับ
บ่เคยเห็น สาวน้อยอีหยังซะมาแบบซะมาเก่งซะได้พวงมาลัยหลายปานนี้
อืม อืม
ได้อยู่ตลอดบ่แม่นว่าวันสำคัญได้อยู่ตลอด
อืม เอาอี
ทั้งเดือนทั้งปีเนาะ
เอาอีหลีซะเว้าจากใจเด้อพี่น้องเด้อมาไล่พวงเดี่ยวอุ๋งอิ๋งมือนึงนี่บ่าวโจเฮ็ดงานเบิดปี
เบิดปี
<laughs> อยากให้
เบิดปีกับสิได้บ่เอา
เออ แต่เฮาก็แสดงความยินดีกับน้องยินดีกับน้องเราเห็นแล้วเราปลื้มนะ
อืม ใช่ใช่เราดีใจ
ดีใจที่เห็นอีหลาได้มาไล่แบบนี้ที่มีคนฮักคนแพงหลายแล้วก็ต้องขอบคุณพอกรรชัยนำนะครับที่
อืม เออ
ได้ทำไลฟ์สดแล้วก็มีแฟนคลับใช่ไหมมามอบมาลัยให้แล้วก็เอามามอบให้น้อง
ค่ะ ค่ะ แล้วยังมีพูดในคลิปที่เราเห็นน่ะบอกว่ามาลัยทิพย์มาเบิ่งแหน่
อืม อืมอืมอืม อืม
มาลัยทิพย์อีหยังเฮ็ดจนเมื่อยเฮ็ดจน
อืม
อันนี้เออ
ก็เฮ็ดจนเมื่อยมาได้สิอิหยัง
เออ มาลัยทิพย์อีหยังมาเบิ่งแหน่ตอนเขาเฮ็ดว่าซะ
อืม ซุ่มจะสีซุ่มอีสาน
แล้วเออแล้วอยู่ในพวงมาลัยก็เขียนมาลัยทิพย์ใส่ด้วยนะแซะกับพวกอิสาอิจฉานี่เห็นบ่เห็นบ่เออ
หรอ อ่า นี่ไงนี่ไง มาลัยไลฟ์สดช่องพ่อกรรชัยมาลัยทิพย์อาโชว์ในสาวกู
ช่องพ่อกัน โชว์กันเด้อพี่น้องนี่เด้อ
ป๊าดข่อยละมาก
อ่ะ
ข่อยมักมาลัยพวกนี้
เด้อ
พออยู่กับอุ๋งอิ๋งแล้วแบบทำให้อุ๋งอิ๋งดูแบบสง่าขึ้นมาเลยดูนะ
เดี๋ยวย่อให้ดูย่อให้ดูนี่ป้าเห็นโตอีหลาบอพี่น้อง
อืม สี่คนถือได้พี่น้อง
เห็นโตอีหลาอุ๋งอิงบอ
ผู้ใดถือซอยเนี่ยมีพอหยุดมีคู่หมอนอิงแล้วก็ผู้ใดอีกคู่หนึ่ง ทั้งขัวผู้น่ะ
ขวาสูดนี่นี่นี่
พอการใช่
นี่นี่นี่พ่อการใช่เออมีคู่มอนอิงแล้วก็
พอการใช่ พอหยุด
พอหยุดพอหยุด
สี่คนถือครับพี่น้องสี่คนซอยถือ
ก็คือจับช่วยกันจับค่ะพี่น้อง ป๊าดยาวอีหลี
ต้องขอบคุณพอการใช้เนาะ
แมนป๊าด
แล้วเมื่อคืนนี้ก็มีเซอร์ไพรส์นี่ด้วย
ตลอดเลย
แฟนคลับที่เพิ่นขายที่ขายบ้านได้แหมที่เขาร้องคาถาอุ๋งอิ๋งแล้วขายที่ได้หรือขายบ้านได้นี่แหละเพิ่นก็มามอบมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋งอีก50,000 บาท
อืม ค่ะ ป๊าดปื้มปื้มปื้ม
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้มื้อคืนเดียวครึ่งล้าน
คืนเดียวโอ้
ไว้ขนลุกเลย ครึ่งล้าน
ตอนซ่อนเนาะ
อ่ะล่าสุดนะครับอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเคลื่อนไหวแล้ว
ว่าจังได
หลังจากได้มาลัยทิพย์อุ้ยโอ้แม่หลังจากได้มาลัยพวงใหญ่
อืมอุ๊ย อ่า
ครึ่งล้านนะครับผมอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับน้องก็บอกว่าขอบพระคุณความฮักแพงของพอกรรชัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และกับความฮักแพงจากพ่อพ่อแม่แม่ FC พลังเงียบนะครับพ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักของอีหลาทุกหลังที่ฮักแพงความฮักของพ่อพ่อแม่แม่ยิ่งใหญ่อีหลีจ้า
อืม อืม
ขอบพระคุณที่ อยู่สู้นำหล้ามาตลอดเด้อจ้า ระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
พ่อๆแม่ๆผ่านอุปสรรคหลายอย่างมานำหล้า บ่ว่าสิเป็นทุกข์หรือสุข ทุกคนก็ยังสิสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด ขอบพระคุณเด้อจ้าที่เข้ามาเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตหล้า ขอบพระคุณพ่อกานต์ชัยที่ฮักแพงหล้าเด้อจ้า พ่อคือหนึ่งชีวิตและกะหนึ่งกำลังใจ หล้า หนึ่งกำลังใจหล้าเด้อจ้า หล้าฮักพ่อเด้อจ้า ขอบพระคุณชุดจากพ่อบี้ ชุดสวยๆเด้อจ้า ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังทุกคน พ่อโจ แม่นุช บ้านสาวน้อย อาจารย์นักดนตรีทุกคนเด้อจ้าที่ฮักแพงหล้า หล้าฮักทุกๆคนเด้อจ้า มีแฮชแท็กมาลัยเยอะนะ แฮชแท็กมาลัยไลฟ์สดพ่อกานต์ชัย แฮชแท็กพ่อฮักสุรินทร์ แฮชแท็ก FC ทางเหนือ แฮชแท็กพ่อเป็ดร้อยเอ็ด แฮชแท็กแม่นินเยอรมัน แฮชแท็ก FC พลังเงียบ แฮชแท็กพ่อน้ำสุรินทร์ แฮชแท็กแม่แตงอ่อน แฮชแท็ก FC กทม แฮชแท็กพ่อไพศาล แฮชแท็กพ่อปริญญา แฮชแท็กพ่อสุพันธ์ แฮชแท็กแม่หอมสิน แฮชแท็กแม่เรโกะ แฮชแท็กลุงอู๊ด FC หาดใหญ่ แฮชแท็กแม่กมลรัตน์ แล้วก็พ่อประยุทธ์ พ่อสุธีระ พ่อสุรัตน์ พ่อพานุรักษ์ FC ปางกู่ พี่บ๊อบ แล้วก็พ่อจริน สมุทรปราการ แม่สถาพร แม่สุสาคร แล้วก็พ่อพิชัย
ป๊า
พี่เอ็ม
ดพวงมาลัยเดี๋ยวนี้
พ่อภัทราวุฒิ แม่ไก่รัชเช็ค แล้วก็แม่นงนภัส แม่รัชดา พ่อมนลำปาง เถ้าแก่น้อย แล้วก็ตุ๊กตาด้านหน้าเวที แล้วก็มาลัยด้านหน้าเวที ขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆที่ฮักแพงหล้ามาตลอดเด้อจ้า หล้าขอให้พ่อๆแม่ๆมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า หล้าฮักพ่อๆแม่ๆเด้อจ้า ว่าซั่น
อื
อุ้ย ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ
ม ค่ะ
สุดปัง
ปังที่สุดเลยพี่น้องป๊าดข่อยได้เด้พวกใหญ่ๆแนวนั้นอุ้ยข่อยคือร้องเพลงบ่ม่วนเนาะ
<laughs>
แต่อีหลีน้องอุ๋งอิ๋งแบบอู้เก่งแฮง
แม่น
คนละดีใจแหม แล้วแฟนคลับก็รักน้องขึ้นทุกๆวันแล้วก็เว้าถึงตลอด แล้วมันมีคอมเมนต์หนึ่งเด้อบ่าวโจ มันจะมีคนเอาไปตั้งหัวข้อว่ามาลัยทิพย์แน่นอนสำหรับคนที่ตามกัดตามจิกน้อง เห็นบอนี่ อันนี้มาลัยไลฟ์สดช่องพ่อกานต์ชัยแล้วก็ใส่ข้างล่างว่ามาลัยทิพย์นี่พี่น้องน้อยหนึ่งนี่ ก็คือเอาไปแชร์คนสำหรับคนที่มาเป็นมาลัยทิพย์ของน้องเนาะทั้งที่น้องได้จริงในทุกๆวัน
มาลัยทิพย์เออ ทิปทิปบ่ทิปก็สร้างแหละเพิ่น
อืม
ปิดบ้านได้แล้วเพิ่นมีเงินฮอดซื้อรถพุ่นใส่กับรถทิปบ้านทิปบ่จ๊ะ
แมน แมน แมนเสกมาบ่คะอันนั้นน่ะอุ้ยบ้านก็
เออ
จบตั้งเท่าใดล้านเนาะบ่แม่นเกือบสิบ่แม่นบานพู้นบ่
เนาะ น่าจะบานเกือบ ข่อยก็ว่ารวมเฟอร์นิเจอร์เอยรวมตกแต่ง built-in
อา ใช่ แล้วรอบบ้านแล้วรั้วและอะไรก็ต้องทำอีกนะเออหลายอย่าง
น่าจะเกิน 5ไปแล้วแหละ น่าจะเกิน5แล้วแหละตอนนี้
เกินเกินเกินน่าจะเกินหลังใหญ่ขนาดนั้นเนาะ
แม่นครับแล้วพ่อกานต์ชัยนะครับกานต์ชัยวิไลศิลป์นะครับได้ออกมาโพสต์คือกันบอกว่าพ่อกะบ่มีหยังให้อีหล่าตั้งแต่มื้อแรกที่ลูกเข้ามาจนฮอดมื้อนี้
ค่ะ
กะมีแต่ความฮักความจริงใจให้อีหล่าอยากเห็นอีหล่าประสบความสำเร็จในถนนเส้นนี้
ค่ะ
พ่อกะคอยอยู่ข้างๆอีหล่าส่งพลังให้ลูกเฮงๆรวยๆ ตลอดไปฮักแพงกันตลอดไปเด้อลูก สู้ๆต่อไปนะครับเป็นโพสต์จากพ่อกานต์ชัยนะครับที่หลังจากมอบมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋งแล้วแล้วก็มีน่าจะมีแม่หน่อยเห็นแม่หน่อยมากตอบคอมเมนต์อยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
พ่อโจก่อนพ่อโจบอกว่าสุดยอดพี่ไง
พ่อโจ แล้วพ่อโจก็ได้โพสต์ด้วยนะ
ครับ
ได้โพสต์ว่าขอบคุณความฮักที่มอบให้ลูกสาว300,000กว่าบาทคืนนี้ขอให้รวยๆเด้อพ่อๆแม่ๆทุกกำลังใจที่มอบให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ครับ อุ้ยพี่น้องสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน
อืม
คอยสะอ่อนมาไล่น้องอุ๋งอิ๋ง
อีหลี
คือจัง FC เพิ่นว่านั่นล่ะเกิดมาบ่เคยเห็น
ป๊า ด เนาะ
80 ปีข้อยเกิดมา80 ปีลางคนว่าบ่แม่นผมเด้
บ่แม่นเฮา
FC เพิ่นว่าบ่าวโจท่านได้ฮอด80
เออ เฮา30กว่าปีเฮาก็เพิ่งเห็นนี่แหละผู้แรกนี่แหละพี่น้องที่ได้พวงมาลัยอยู่ทุกมื้อทุกมื้อโดยไม่จำเป็นว่าต้องมีวันสำคัญนู่นนี่นั่นได้ตลอด
อีหลี แม่นแม่นแม่น
ได้พวงใหญ่พวงเล็กของนู่นนี่นั่นได้ทุกมื้อก็คือรถตู้เพิ่นนั่นคือสิเต็มเนาะพวงมาลัยเนาะขนเงินไปแต่โอ้โฮ
ครับ อีหลี เนาะ
ปังที่สุดเลย
รถตู้เอาไปเก็บพวงมาลัย
แม่น
แล้วก็ส่วนคนที่มาแซะมาลัยทิพย์นะครับผมแล้วแต่เจ้าสิเว้าแล้วแต่เจ้าสิว่า
แม่น แล้วแต่เจ้าสิเว้าเถาะ
เอาแต่ที่เจ้าสบายใจเลยถ้าเจ้าบ่เปิดหูเปิดตาเบิ่ง
แม่น ถ้าเจ้าบ่เมื่อยเว้าเนาะอืม
นี่ล่ะพี่น้อง
ของแท้เด้อุ๋งอิ๋งของแท้นี่ของแท้ของจริงค่ะพี่น้อง
แม่นครับ
บ่มีดอกมาลัยทงมาลัยทิพย์ผู้ใดสิคิดก็คิดไปแต่ว่าสิ่งที่ได้แฟนคลับเห็นแล้วมันคือเรื่องจริงมาลัยจริงค่ะพี่น้อง
ครับผม แม่นครับนี่ล่ะพี่น้องครับมื้อนี้เราก็มาแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ได้มาลัยพวงใหญ่นะครับในเมื่อวันเมื่อคืนนี้เนาะพิเศษสุดๆจริงๆสำหรับทุกวันของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม ค่ะ ค่ะ ใช
คือวันพิเศษนะครับผมเราขอแสดงความยินดีนำนะครับ
่ ค่ะ
มื้อนี้สาวกุ๊กเขมราฐนะครับบาวโจดีไซน์ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ